สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็พบกับครูน้อยคนเมืองด่านอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube อาหารการกินแบบบ้านๆนะครับ ครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ วันนี้จะพาไปทำต้มยำขาหมูนะครับ ไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับนี่ก็คือวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ นั่นก็คือขาหมูนั่นเองนะครับ ชิ้นนี้สองกิโลเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะทำขาหมูต้มยำกันนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเราสับขาหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลงหม้อต้ม ให้รอให้เดือดแล้วก็ รอให้เปื่อย ครับรอให้เดือดแล้วรอให้เปื่อยนะครับ ในนี้ เราก็จะใส่ ส่วนผสมเข้าไปนะครับ ก็จะมีน้ำซุปกระดูก กระดูกส่วนขา ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ผมก็จะใส่มะละกอลงไปด้วย เพื่อช่วยให้เปื่อยเร็วขึ้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวรอนะครับ รอ เราจะตุ๋นจนกว่าจะเปื่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ปิดฝาไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มยำขาหมู ร้อนๆเลยนะครับ สูตร ครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับนี่นะครับเสริมลูกโดดไปด้วยนะครับ ร้อนๆกันเลยนะครับตักให้ดูนะครับ นี่ เต็มๆเลยนะครับกำลังเปื่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ เต็มเลยต้มยำขาหมูนะครับ ครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ควันออกชุยๆเลยนะครับ ต้มยำขาหมูครับผม